พามาดูเรื่องของรายได้ของคนในอาเซียนกันสักหน่อยนะคะว่าในมิติของการทำงานเนี่ยคนในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าในด้านของรายได้ที่เป็นค่าเฉลี่ยนั้นเป็นอย่างไรนะคะ มีข้อมูลจาก Time Doctor นะคะรายงานว่าเงินเดือนเฉลี่ยนะคะในเอเชียเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะหรือว่าราวๆ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท คิดเป็นเงินเดือนก็ตกประมาณเดือนละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะแต่ถ้าตัดภาพกลับมาจะพบว่าในอาเซียนเองก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันในด้านของฐานรายได้นะคะซึ่งถ้าพูดถึงประเทศในอาเซียนที่มีรายได้มากที่สุดก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเป็นสิงคโปร์นะคะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะคะโดยสิงคโปร์นะคะเป็นเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนค่ะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินแล้วก็เทคโนโลยีนะคะรวมถึงมีการดึงดูดแรงงานที่มีประสบการณ์จากทั่วโลกซึ่งเงินเดือนเฉลี่ยของสิงคโปร์นะคะก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือราวๆสัก สองแสนสามหมื่น บาทนี่คือเงินเดือนรายได้ต่อเดือนนะคะตัดภาพกลับมาบ้านเราเป็นอย่างไรประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สองในอาเซียนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีแหล่งเอาท์ซอร์สที่ดีค่ะเพราะว่าค่าแรงนั้นถือว่าแข่งขันได้ค่าจ้างเฉลี่ยในบ้านเราอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตำแหน่งเริ่มต้นนะคะส่วนใครที่มีประสบการณ์มากหน่อยเป็นผู้เชี่ยวชาญก็จะมีรายได้สูงขึ้นเป็น ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ส่วนอันดับสามนะคะก็คือส่วนของบรูไนค่ะบรูไนเนี่ยประชากรค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่ามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติทำให้สามารถดึงดูดการที่สร้างรายได้ระดับสูงได้โดยรายได้เฉลี่ยของเขานะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์บรูไนต่อเดือนนะคะหรือว่าคิดเป็นประมาณสัก แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทมาเลเซียนะคะเป็นประเทศที่มีเงินเดือนค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะเงินเดือนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ตามมาด้วยฟิลิปปินส์นะคะซึ่งมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วทีเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งปลายทางยอดนิยมนั้นถือว่าฟิลิปปินส์เป็น outsource ที่หลายคนพูดถึงอย่างที่เราเคยคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะทางภาษาหรือว่าทางด้านของอุตสาหกรรม healthcare ที่มีประเทศในซีกโลกตะวันตกหลายประเทศนะคะที่ชื่นชอบพยาบาลจากฟิลิปปินส์นะคะเงินเดือนเฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนค่ะตัดภาพมาที่อินโดนีเซียบ้างนะคะอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะประชากรก็มากที่สุดด้วยทรัพยากรธรรมชาติก็อุดมสมบูรณ์นะคะรายได้เฉลี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเช่นกันประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน บาทเวียดนามกันบ้างดีกว่านะคะกลายเป็นประเทศแม่เหล็กที่ดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตหรือว่าเทคโนโลยีนะคะนอกจากนี้ถ้าดูระยะหลังเนี่ยหนึ่งมิติที่หลายคนอาจจะไม่เคยคิดถึงก็คือภาคการท่องเที่ยวนะคะซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามมีประวัติศาสตร์ที่งดงามแล้วก็มีศูนย์กลางธุรกิจและการลงทุนที่กำลังพัฒนารายได้ของคนเวียดนามนะคะอยู่ที่ประมาณสัก สองห หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนค่ะส่วนที่ลาวนะคะ สปป.ลาวก็เป็นหนึ่งประเทศที่มีระดับเงินเดือนที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนอื่นๆนะคะ เพราะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจรวมถึงการลงทุนจากต่างประเทศนั้นก็ถือว่าอาจจะน้อยกว่าค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยของประเทศลาวเนี่ยแค่หลักพันเท่านั้นเอง เช่นเดียวกับกัมพูชานะคะที่แม้จะเติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคการผลิต แต่ว่าเงินเดือนเฉลี่ยของเขาก็อยู่แค่หลักพันเท่านั้นค่ะเมียนมาเองนะคะ ตอนนี้ถ้าไปดูแล้วปัญหาภายในประเทศของเขาก็ทำให้มิติของเศรษฐกิจและก็สังคมได้รับผลกระทบค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยของชาวเมียนมาก็อยู่ที่หลักพันเช่นกัน เช่นเดียวกับติมอร์เลสเตนะคะ ที่มีการพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจหลังจากได้รับเอกราชจากอินโดนีเซียในปี สองพันสอง ไป รายได้เฉลี่ยของเขาก็อยู่ที่หลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าถ้าดูแล้วประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ในอันดับที่อยู่ประมาณสัก top ห้า หรือว่าอันดับที่หกนะคะในประเทศอาเซียนในมิติของตัวฐานเงินเดือนของคนที่จบใหม่นะคะราวๆ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท อาจจะไม่ได้อยู่ใน top tier สักเท่าไหร่ แต่ว่าในประเทศอื่นๆนะคะที่อาจจะมีศักยภาพมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือแม้แต่ในด้านของประเทศที่ใกล้เคียงบ้านเรานะคะ อย่างตัวมาเลเซียบรูไนเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ามีฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าดูสิงคโปร์ตอนนี้พอดีติดตามสิงคโปร์เยอะเพราะว่าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นลอเรนซ์วงไปแล้วบ้านเขาเนี่ยเอา
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
จี ดี พี ทั้งหมดเลย จี ดี พี per capita อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน
โอ้โห
บ้านเรา เจ็ดพันห้าร้อย
อืม สิบเท่า
สิบแต่ก่อนจำได้เลยว่าครั้งแรกที่ดูน่ะตอนเขา ห้าหมื่นหกพัน
อืม
แปดเท่าตอนนี้ก็ฉีกไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าของไทยซึ่งเราซอยเท้าอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย อยู่มานานแล้ว
อืม
เวียดนามแต่ก่อนอยู่ที่หนึ่งในสามเราประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ตอนนี้ สี่พันสี่ร้อย แล้วนะครับ
อืม
มีความหมายทุกคนถ้าเป็นนักวิ่งก็ตอนนี้เราวิ่งหอบอยู่สิงคโปร์ไปโน่นละ
ค่ะ
เวียดนามก็ใกล้ๆแล้วจะแตะมือถึงเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยแต่ต้องดูต่อไปว่า
เวียดนาม <laughs> ค่ะ
จะยังไงเพราะว่าจำได้เลยว่าตอนที่ท่านนายกเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆบอกว่า จี ดี พี โตเฉลี่ยปีละห้า
อืม
ท้าทายเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็รัฐมนตรีคลัง
สองจุดห้า
สองจุดห้า ต้องรีบอัด government spending เพราะว่าไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะเดินหน้าได้เร็วขนาดไหนก็เป็นอีกหนึ่งความหวังแล้วครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ